หอมได้เลย
นี่คือทีเด็ดครับ
ทีเด็ดนะครับเนาะ
คอเนอร์
อืมแดงปลื้มปลื้มเห็นแล้วครับวันนี้นะ
เอาเรียนดู
อืมหลายปูครับผม
มาครับ เมาครับเมาครับ
ปุ๊บโมกันใหม่ๆแล้วครับนี่นะ
เครื่องในทอดครับ
เออข้างในทอดครับผม
แล้วทอดกรอบ
เอาใส่รูเนาะ หอมขนาดดู
นี่จะแจ๊ะย่างนะครับนี่
เนี่ยเอายางเนาะ
ครับผม นี่มีตึงสันในนะครับอันนี้ตับนี่สดๆบุบตะกี้นี่ครับ
ครับผม ไม่งนนี่มันตาเนาะ
ตาเดียวครับ
ไม่งั้นนี่มันตานะ
นี่ลูกสมุน
ลูกสมุนครับผมอันนี้
ของแป้งนี่
รูครับผมดูโอ้ย
เมนูของแป้งอ่ะ
อันนี้เขาก็จะเอาทอดกันนี่
ทอดกัน
กระเทียมเหรอ
โอ้กลิ่นหอมหมดก็โอ้ยหมกสักบกแล้วเนาะ
อืมกินเป็นร่องๆหน่อยนะครับซุ่มนี่นะ ขอสายแตมครับล้อจะทอกันแล้วครับสายแตม
เด็ดครับ
หอมได้เลย หมองน้ำย่อยนี่บ่
นี่ครับพอพอดีแล้วนี่
ใส่ยางเลย หอมไหมเนี่ย เดี๋ยวจะบวกไหม
ค่ะ เมาครับเมาครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะผมมาตัดผมมือเหรอประธานสุ่มเสียครับผม โอ้ใส่หมดแล้วครับ
นี่คือทีเด็ดครับ
ทีเด็ดนะครับเนาะ
คอเนอร์
เหมือนเดิมครับผมมดอ้อมเห็นแล้วซุ่มนี่นะ
ให้โรยเกียร์กะ
ถ่ายแล้วแกแล้วแก
แน่
ล้ำมาล้ำอยู่ที่เชฟไปนะวันนี้เนาะ
แม่นแล้วครับ
อืมแดงปลื้มปลื้มเห็นแล้วครับวันนี้นะ คนไหนเขาใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดแล้วครับ
คนไหนนะครับพริกลงพริกลาบครับผมปรุงรสเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวพักความหอมชีเนาะ
ครับ
ไข่สดงามๆเลยครับเนาะ
เหมาะขนาด
ดู
เอาเรียนดู
หลายปูครับผม ผักไผ่บะหมี่ครับผม เปาะมีกับพ่อเนาะแต่เนาะ
พอละพอละ ได้การละได้การละ
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
รู้ครับรู้
เออ ว่าอาจจะบ่ครบนะครับเนาะ มันหนัวกันแล้วเนาะอ๋อประมาณนี้ก็โอเคละ
อืม
ดูแล้วครับ
สุดยอด กินปากแดงของเราเนาะ นี่นะฮะ คนๆเนอะ จบคลิปไว้ตัวนี้นะครับเนอะเอาละ สุดยอด ดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ เพจเอาเอาหยังมากินแลง
ครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณมากเลย
ครับผม
แต่ว่า ลำเต๊ะลำเต๊ะอืม
แต่แต่ครับผมอ้าวจัก
ครับจักโบกนะขอบคุณครับ กึบกึบเหมาะ